นั่นต้องอี้ลนั่นเหมือนกัเราอยู่กับสิ่งที่มันไม่ยึดเราสับที่นนตาแล้วเราจะยังไง่าสบายเราาก็ต้องไปแบบไม่อะไรกับอะไรไม่หมไม่ดีกัน

การให้ทั้งจิตความรู้สึกเหงการให้ทางจิตมันจะปลดล็อกให้ที่เราไปยึดไปยึดมาตั้งแต่อดีตจนถึงยุคปฎิบันแช่ปัจจุบันิมันจะปลดล็อกให้ตังออกมาทําออกมายึดออกมาท่านนี่มันไปยึดไม่ได้จริงเห็ก็ยึดเอามาเรื่อยเป็นนิสัยที่นิสัยที่นัานดังนั้นความรู้สึกเห็นการให้เราก็ควรจะมีพื้นฐานจิตตลอดเวลาเรียกเองจิตของการให้ อดีะกอะไรก็ให้ให้ทำอะไรก็หมันก็ทำให้เราวมีเรทำชอะไรก็มันก็ทำให้มเราทำชอบอะไรมันทำให้เกี่ยวข้องมัอเกี่ยวข้องแบบให้ให้เรมันกวนเรี้เอาแเรียนศกการให้มันก็เป็นแบน์สุดท้ายที่อยู่สำหรับกันแล้วตรงนี้หละลูกมันเป็นกิ่กที่มนมีเน่ห์ไปด้วยมันจะมันจะทามาครับคนกับสิ่งที่เราชอบค้ามันจะเป็นการรวมที่ดีมาหลากหลา เพราะยังไงคำว่าชั่วกลามันยึดไม่ได้แอยู่ีล้ววันนี้มันก็ยึดไม่ได้ของวันนี้วันพรุ่งนี้เข้ามามันไปยึดไม่ได้ทั้งวันวันต่อไปต่อไปผ่านมากยึไม่ได้วันยึดไม่ได้วันยึดไม่ได้วันงยึดไม่ได้เดี๋ยวมีกว่าบอกอหนัตนั่นเราก็ อยู่กันแบบมยยอกี่ยวค้น้อยู่กนแบบม่ยึดน่ยมันต้องมีภาคพฤติในกิจภาคพฤติการมหนิตที่เรองรับเนอหาขอาความมายึ้กิคืออย่างไรเราก็ต้อง่การยฏภลใจเรามันต้องเป็นใจที่มันเป็นเความรู้สึกการให้กันใหความระดวก จุดต่นเตี้ความข้อแข็ความีนานจนในความสะดวกคือการให้อะจี้ยสอองลองรับทกการต่างจดต่นเดีทะปัดกว่าเช่นที่อยู่ทางนันทางนั้นนมันคือความรู้สึกที่ให้ไปอะไรก็เป็นการสิ่งที่อย่างที่มันเป็นพฤติกรรมที่มันรองรับในความรู้สึกที่ให้ ไม่อคกัเใชถ้าแบบนี้มันจะสอดข้องความยุ่นค้นหรือว่าจิตเราไม่ได้ตั้งพื่อยึดจะสอดข้องกันกับตัวเองมากแล้วก็ กอดสส่ไปแ,แบบนี้ชีวิตมีแต่ช่วยเหลือเื่านชีวิตมีแต่ให้ชีวิตมีแต่เสียเท่านั้นอันี้มันไม่มันไม่ตกอับอาจะเป็นชีวิตที่ไม่คลองในทางของจริงที่มันไม่ค่องในทางเพราะเราไม่ยึดติดเราไม่คล่องในทางเราก็ไปแต่ไม่ยึด พูให so, no. ้พูดเะไรกที่มันข้องมันคาเพราะว่ามันจับความยึดติดเลยข้องยึดมากข้องขาเดียวีการวมากอหลักการตับรูกไม่ง่ายตัดกวาดชค่ปุ๊บยดย่างทนยก็ความรู้สึกการให้ตัดท้องไป การกระทำของเราทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่าในเรื่องมันจะเป็นการทางนี่เป็นการให้การเสียสละกเป็นเหาทนไปด้วยเป็นนืหาทีมุนไปด้วยุ้่อนจถ้ามันเป็นถ้ามันเป็นเนื้อหาบริษัททุกคนเยีบริษัทเนี่ยคนไหนคนไหนทุกคน นิสัยพอดิสันเป็นไรเด็กอะเขาแกลหมทุกคนเนื้อหาพูดาพันทรก็ติดดทุกคนเก็เลยนไปถูกการจทช่วยโดยใส่หวเทีุ่ดที่เดี๋ยวมันจะมีความลำบากเกิดขึ้นก้วโลกมนุษย์แบบนี้แบบทิ่ไม่ถึงโควิดที่ผ่านมา เยอี่เรัจ้างเดียวายิทายวิมอยยไม่หนักคอดเอะริของของคมยุคีเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะมียิ่งกว่าอดเพิจากยวแต่ธรรมชาติของจิตที่มันไม่ยึดติดเนี่ยมันก็จะไม่ไปหลงสุขหลงทุกอะไรเลยเนาะน้อแต่พุ่งก็ดีอาิดมาดาวแตผงก็ดีมันจะตื่ กดนะล็อกจิตใจเลยไม่ดีนะกดล็อกเนื้อแ่้วมันปะล็อกตัวอย่างมั ients, นไปถล้ำลึกสู่ความยึดติดอะไรมากมายแลล้วมันจะ็อก

สามเมแบบนั้นายนะ้นอยู่นี่คุจะไม่อะไรกับอะไรอย่างใจจะทำอันนี้ชีวิตการเป็นการอยู่การมมีบาทจะได้ระบายหายไปกับทางการบ้างอย่าให้อันอยู่กับเอง ุกอย่างเกี่ยวข้องต้องปัตตงพันกันเป็นแบบไม่อะไรก็บใเ็นแบบไปยึดไติดมาเ็นแบบไยึดไม่ติดไปแต่ก็เกี่ยวข้องแต่ก็ต้องพันต้องพันเกียวแบบยึไม่ติด่กัแต่ก็เก้งแต่ก็ต้องน้อเรียุยึดไุขเกี่ยวเกี่ยวกแต่เกิดของคร็นไปยลดไ่ิ็นแอรกับก็เกี่ยวข้องแต่ก็ต้องพันต้องพัน เสียเสี้ล่ะก็เสียเส้ยตรงเย็นนี่ก็ตรงที่ทุกอยางไม่ต้องแบ่งแยกต้องเกิสายทางสวัสดีผ่านไปด้วยกันเลยแย่ก็นุนว้เล็กน้อมันจะเป็นร้านกันไปจบกันไปสอกันไปความยึดติดกับความหลุดก็ไปด้วยกันเลยเอออะไรอ่ะก็ยึดไปแบบไม่อะไรก็อะไรเนี่ยมันยึดใช่ไหมก็ยึดไปแบบไม่อะไรก็อะไรกับรเนี่ยมันไปด้วยกันแล้วไอ้ความยึดติดกับความไม่ยึดติด มันจะเด็ดล้างเนี่ยล okay. yeah. yeah, yeah. yeah. yeah, sure. uh ้างแล้วโปรยยึดไปยึดไปแบบไม่อะไรกันไรเลยแหละเด็กชายช่วยนเห็นความยึดติดมันก็ทนไม่ได้ไม่มันยึดไปแบบไม่อะไรก็นไรในสุดมันก็กลายเป็นไม่ยึดติดเลยไอ้กันอย่าไปแยกนั่นนะเออไม่ต้องไปแยกความหรอกเพราะอยากมันตึงแล้วไอ้ทำว่าไม่อะไรกันไรเลยมันคือเนื้อหาที่คลายช่วยช่วยอยู่แล้ว ทำแต่ก็แบบไม่อะไรก็ไม่อะไรไม่อะไรก็ไม่อะไรก็ไมแต่ก็ทำนะที่ก่อนท้งบุญันหร้ออะไก็ตามฝานก็ฝันก็ฝันก็ฝันเกี่ยวเข้าไปยังเกี่ยวเข้าอยู่อย่างนี้ก็ถ้ามันโปวดกันมันโปวดกันมันอยู่แบบโปรดกันมันอยู่แบบตาสรู้ช่วยกันมันอยู่คลายช่วยหลุดช่วยกันแล้วชีวิตของรูปมันจะไม่มีความขัดแย้งในตัวมันเองในการใช้ชีวิต ทุกข์กทุกไปแบบไม่อะไรก็ได้ไหมัาจยเออทุกข์กทุกข์ไปแบบไม่ไรก็ได้คนยากกั่นยากไปแบบไม่อะไรก็ไม่นันแหลเขาก็จะทำหน้าที่ปะเขาไปโดนกันไปถี่โดกันมันมันจะไม่ขัดแย้งกันในตัวแต่ถ้าทุกข์แล้วพยายามจะทนอย่างนี้เขาเริ่มขัดแย้งกันแล้วขัดแย้งน ถ้ามันติดแล้วพยายามจะรู้อันนี้ก็เริ่มขัดแย้งกันในตัวนี้เ่มัดถ้ามันติดก็ติดแสดงไม่อย่างไรก็ไรบอกใจเองแบบนี้แต่มันทุกข์บทุกไปแบบนี้อยางไรก็แบบนี่แหละทุไเออเดี๋ยวมัน็ไม่ทุ่เปงุงอย่นี้ต้องนะไม่ต้องไปขัดแย้งอะไรสรุปตามที่หลวงพ่อบอกนี่ละลูกเป็นเป็นปัหาที่ตัดรู้ช่วยแตว่ไม่ใช่ตัดรู้จักว่ มันเป็นเนื้อหาที่หลุดพ้นช่วยรตอว่าไม่ใช่หลุดพ้นจากมันเป็นศาสตร์ในการปลดแล้วศาสตร์ในการปลดมันไม่ใช่อะไรหลุดพ้นจากอะไรแต่มันจะมีนั้นที่หลุดพ้นช่วยแต่นั้นถ้ามันมีทุกก็ไม่ต้องไปหาความทักนบหร นเ่ทุกกทุกอะกิทุกไปแบบไม่ออะไรกัอะไรนั่นเลจะไม่ทำว่าไม่อยากะไรกัอะไรจะทำน้าที่สอบทุกให้ครอบทุกให้แต่ถ้าพยายามจะพอดูยิ่งทุกหนักขึ้นเพาะความพยายามจะดี้หนักเหนยจหนักเลยโอเคไม่รูกแต่นี่นะทุกเรื่องนะ แต่มาไวถึงเราจะไม่อะไรกับอะไรแต่เราก็ทำเกี่ยวข้องแล้วก็เกี่ยวข้องแลกอันนี้ัมผัสัมพันธ์กันแล้วก็ยังมีความัมผัดกำพันมันจะเป็นแบบแบบปลดกันครับซัพพอรการค้าช่วยกายค้าช่วยการช่วยกานซัพพอร์ตมันเป็นแบบเนี้ย ติดกันติดเปนแบบไม่อะไรก็ไม่อะไรนั่นแหละเออไม่ต้องพยายามหลุดนะหลตัวนนี้ไว้ทำไมยามหลุดทิ้งติดเออมันจะติดตัวขาดใช่ไหมหลุดติดติดเป็นแบบไม่อะไรก็ไรบอกแกได้ไหมแบบติดเป็นแบบไม่อะไรกันไรนี่แหละติดเป็นแบบไม่อะไรกันไรนี่แหละดิ้งมากเลยเกี่ยวมาองค์แบบิ้กันติดทำไปทำมามันก็เลิกทั้งยึดเลิกทั้งมายิ้งมันหมด ครอบลงทุกอย่างอย่างเนี้ยเธอจดถึงพันธสัญทุกที่เลยเนื้อหาพุทธะเนื้อหาตรรู้กันทุกที่แข่งกับทุกสถานการณ์อยู่ในเพศไหนอยู่ลักษณะไหนก็เป็นเนื้อหาเดียวกันไม่ต้องมาแบ่งแยกวเป็นรูปแบบนักบวชไม่แช่งนังบวชเป็นหญิงเป็นชายไม่ต้องมาหาแบ่งหาแยกจะคนผมไม่คนผมไม่ต้องแยกไม่ต้องมี่งื่อนไขเนื้อหาตรงๆไปเลย ตรงไปแบบไม่อะไรก็อะไรนี่แหละทุกอย่างกินก็กินไปแบบไม่อะไรก็อะไรเนี่ยอร่อยไม่อร่อยก็กินไปแบบไม่อะไรก็ร้ายเนี่ยเลยเสุดก็ไปลงทพื้นที่หนักเพราะไม่ดีแค่นั้นอ่ะเออว่าไงเจ้าของร้านอาหารทั้งหลาย เราอย่างพันอย่างก็ไปลงตรงที่หนักท้องไม่หิวสรุปแล้วว่าผมก็อยู่แค่นั้นเองแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละดูดีไม่ดีลดเลิศลดไม่เลิศหนักท้องไม่หิวแค่นี้แต่เรื่องทานกนคือความมายุตินี่แหละแล้วก็ทาไปแบบไม่ออะไรกับด้วยกินก็กินไปแบบไม่อยากอะไรกับอะไรดื่มก็ดื่มไปแบบไม่อยอะไรกับอไร รสจะดีก็ดีไปแบบไม่อะไรกับะไดมันจะอร่อยก็อร่อยกันไปแบบไม่อะไรก็อะไรก็ไม่ได้ห้ามว่าอย่าอร่อยไม่ได้ห้ามว่ารอดยาดีมันก็ดีดีไปแบบไม่อะไรกบอะไรก็รุ่พ้นช่วยมันหน่อยคลายช่วยมันหน่อยอย่ามม่ยะ้ห้ามมันอร่อยอย่างเดียวเอออย่ามันรสชาติดีอย่างเดียวคลายช่วยมันหน่อยเกิดดีกันไปแบบไม่อะไรอะไรอร่อยกันไปแบบไม่อะไรก็อะไร ไม่ต้องไปรักความอร่อยเข้าไหมแต่ให้อร่อยก็ในแบบอะไรเงี้ยรวอมเดี่ยวเข้าไปทีนี่เ็นีเห้าใจนะลูกนะจำเนื่หาตัดรูเข้าดีไว้จำรสชาว่าลนิพนธไม่ต้องแนกจากกันไปด้วยกานจะได้ปดคระบจะได้สปอร์ตการจะได้กายช่วยช่วยทุกอย่างทุกเรื่องนะ ไม่มีเส้นแบ่งระหว่างวัดกับบ้านไม่มีเงื่อนไขว่าต้องวัดหรือต้องบ้านไม่มีเงื่อนไขอยู่ในจุดไหนก็ท่านการในจุดนั้นทําการไปแบบไม่อะไรกันอะไอยู่ในลักษณะไหนหน้าที่การงานแบบไหนก็ทําการไปแบบไม่อะไรกันอะไรแบบนั้นๆของคนเโอเคโอเคแล้วลูก